สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนให้โลกรู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน แค่เดินไปให้ถึงก็พอ ในยุคที่ทุกอย่างดูโปร่งใสจนแทบจะมองทะลุกันได้จากหน้าฟีดโซเชียลมีเดีย การเริ่มต้นอะไรเงียบๆ กลับดูแปลกแยก ยิ่งคนรอบๆตัวของคุณแชร์ความสำเร็จ รายได้ ความเปลี่ยนแปลงให้โลกเห็นอยู่ตลอดเวลา เราอาจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราต้องอัปเดตอะไรบ้างไหม หรือแย่กว่านั้น ทำไมเรายังไปไม่ถึงไหนเลย ความสำเร็จแบบเงียบๆ คือการเดินทางที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องเร่งรีบ และไม่ต้องให้ใครรู้ มันคือความสุขที่เกิดจากการเติบโตอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องแคร์สายตาของใคร ความเงียบไม่ใช่ความล้มเหลว หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้าไม่พูดถึงความสำเร็จ แปลว่าไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลย ซึ่งไม่จริงเลย ความเงียบคือสนามฝึกฝน ความเงียบคือพื้นที่ปลอดภัย ให้เราได้ทดลองล้มเหลว เรียนรู้ และเริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องกลัวคำวิจารณ์ ในชีวิตจริง คนสำเร็จจำนวนมาก เริ่มจากการลงมือทำเงียบๆ ไม่ต้องมีคำสัญญา ไม่ต้องอวดขั้นตอน เพียงแค่ทำให้เห็น แทนที่จะพูดให้ฟัง ไม่ต้องบอกใครๆ ก็มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จการไม่บอกใคร ไม่ได้แปลว่าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่มันคือการเลือกใช้พลังทั้งหมดไปกับการลงมือทำ แทนที่จะใช้ไปกับการพูดหรือการสร้างภาพ คนในวัยทำงานมักเผลอไปกับความกดดันทั้งจากหน้าที่ ความคาดหวังของครอบครัว สังคมและตัวเอง การเริ่มต้นอะไรสักอย่างในแบบเงียบๆ จึงเป็นทางรอดของคนที่ต้องการเติบโตอย่างไม่กดดันค่ะ จำไว้นะคะ จงบอกเป้าหมายกับตัวเองก็พอ แล้วพิสูจน์ด้วยผลลัพธ์ค่ะ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอที่ไม่มีใครเห็นคือรากฐานของความสำเร็จ ไม่มีความสำเร็จยิ่งใหญ่ใดเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ทุกสิ่งต้องใช้เวลา โดยเฉพาะในช่วงแรกที่ยังไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ และอาจไม่มีแม้แต่เสียงเชียร์ แต่จงรู้ไว้เถอะว่านั่นแหละคือช่วงเวลาทอง เพราะช่วงที่ไม่มีใครจับตามอง คือช่วงที่เราสร้างวินัย ฝึกความอดทน และทำให้ การลงมือทำกลายเป็นนิสัย ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าคุณตื่นมาทำสิ่งเดิมๆเล็กๆทุกวัน โดยที่ไม่มีใครรู้ จนวันหนึ่งสิ่งเล็กๆเหล่านั้นรวมกันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นแหละคือพลังของความเงียบ และจงเลือกให้ความสำเร็จพูดแทนตัวคุณ แทนที่จะรีบร้อนโชว์ว่าเรากำลังทำอะไร ลองรอให้ผลลัพธ์มันเปล่งเสียงเอง และยิ่งถ้าคุณกำลังทำงาน พัฒนาทักษะหรือลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง ความสำเร็จแบบไม่ต้องพูด อาจทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ เพราะคนที่เห็นผลงานของคุณยอมเชื่อมากกว่าคนที่แค่ได้ยินว่าคุณจะทำอะไร เพราะพื้นที่ที่เงียบๆทำให้คุณได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง เมื่อไม่มีเสียงจากภายนอก ไม่มีแรงกดดันจากคำวิจารณ์ คุณจะเริ่มได้ยินสิ่งสำคัญที่สุด นั่นก็คือเสียงของตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ คุณจะกล้าลองผิดลองถูก โดยไม่กลัวสายตาของใคร และคุณจะสามารถเดินทางในแบบของตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครๆเลย เพราะความสำเร็จไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทางส่วนตัว เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบความเร็วของเรากับคนอื่น เราจะเริ่มเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น ความเงียบช่วยให้เราโฟกัสที่การก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะมัวยุ่งวุ่นวายกับการวิ่งแซงใครๆ บางคนอาจประสบความสำเร็จไว บางคนอาจช้า แต่มั่นคง อย่าลืมว่าเป้าหมายของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะมันคือเป้าหมายของคุณล้วนๆ เพราะไม่มีใครเข้าใจวิสัยทัศน์ของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง เวลาที่คุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในแบบที่แตกต่างจากสิ่งเดิมๆ คนรอบตัวอาจไม่เข้าใจหรือไม่เห็นคุณค่า และนั่นคือเหตุผลที่ความเงียบกลายเป็นเกราะป้องกันใจ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แค่เชื่อในตัวเอง และทำในสิ่งที่หัวใจบอกว่าถูกต้องก็พอ การเงียบเพื่อฟัง เงียบเพื่อคิดในบางครั้งความวุ่นวายรอบตัวทำให้เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราต้องการอะไรจริงๆ การเลือกอยู่นิ่งๆ คือวิธีฟังเสียงลึกๆจากข้างใน ฟังความกลัว ฟังความฝัน และความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเราเอง เพราะความชัดเจนหลายอย่างไม่ได้มาจากการขอคำปรึกษา แต่กลับมาจากความเงียบภายในใจที่คุณให้เวลากับมัน และความมั่นใจไม่ได้เกิดจากเสียงเชียร์ แต่เกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ คนส่วนใหญ่มักมองหากำลังใจจากภายนอก แต่ความมั่นใจที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากการที่คุณพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณทำได้ และการพิสูจน์แบบนั้นมักเกิดขึ้นในช่วงที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม มีแต่คุณกับความตั้งใจเงียบๆ สุดท้ายความเงียบจะกลายเป็นเรื่องที่คนอื่นพูดถึง เพราะวันหนึ่งเมื่อผลลัพธ์เริ่มฉายชัดผู้คนจะเริ่มหันมามองคุณด้วยความสงสัยว่าคุณไปทำอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และนั่นคือช่วงเวลาที่คุณจะยิ้มเบาๆ แล้วคิดในใจว่าก็แค่เริ่มต้นแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องบอกใครๆ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดังที่สุดคือผลลัพธ์ไม่ใช่เสียงพูด สรุปความเงียบไม่ใช่จุดอ่อน มันคือพลังที่ซ่อนเร้น ในวันที่ผู้คนแย่งกันพูด ความเงียบกลับกลายเป็นพลังที่น่าค้นหา ความสำเร็จเงียบๆ อาจไม่มีเสียงปรบมือ อาจไม่มีโพสต์แชร์เป็นพันๆไลค์ แต่คุณจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองทุกครั้งที่หันกลับมามองว่า คุณเดินมาไกลแค่ไหน โดยไม่ต้องบอกกับใครเลย ไม่ต้องรีบดัง แค่เดินให้มั่นคง แล้ววันหนึ่ง โลกจะหันมามองคุณเอง และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจในการก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเงียบๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai COB สวัสดีค่ะ